เปิดชีวิตหลังลาจออ๋อศศินาคิดไม่ถึงหลังเลิกอ่านข่าวคิดไม่ถึงหลังเลิกอ่านข่าวต้องบินไปทั่วโลกเปิดชีวิตหลังลาจออ๋อศศินาหายหน้าแต่งเจ้าสัวเลี้ยงลูกอยู่บ้านไม้อีกหนึ่งอดีตผู้ประกาศข่าวขวัญใจใครหลายๆคนครับสำหรับอ๋อศศินาวิมุตตานนท์โดยอ๋อนั้นเคยเป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ในสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดแต่ว่าปัจจุบันนั้นอ๋อได้ลาออกจากการเป็นผู้ประกาศข่าวไปแล้วกลับไปใช้ชีวิตครอบครัวพ่อแม่ลูกอย่างเต็มที่โดยที่ผ่านมานั้นอ๋อก็ทำงานอย่างเต็มที่เป็นที่รักและเคารพของน้องๆในช่องเจ็ดตอนที่ทำงานอยู่ช่องเจ็ดบอกเลยครับว่าได้รางวัลมากมายไม่ว่าจะเป็นผู้ประกาศข่าวหญิงดีเด่นจากงานประกาศรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่สิบสี่ปีสองห้าสามแปดรางวัลโทรทัศน์ทองคำผู้บรรยายงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพปีสองห้าห้าหนึ่งและอีกมากมายอ๋อจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะนิเทศศาสตร์รุ่นที่ยี่สิบเอ็ดเอกภาควิชาโฆษณาโทภาควิชาประชาสัมพันธ์อ๋อนั้นแต่งงานกับสุวิทย์วิมุตตานนท์นักธุรกิจเจ้าของบริษัทธุรกิจขายตรงแบบหลายชั้น World Class Life โดยอ๋อกับสามีนั้นมีทายาทด้วยกันหนึ่งคนเป็นผู้ชายชื่อว่าน้องพอเพียงวิมุตตานนท์ซึ่งกว่าจะมีลูกได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่งงานตั้งแต่อายุ ยี่สิบสาม ปีที่สำคัญต้องใช้ระยะเวลากว่า เจ็ด ปีถึงจะมีลูกโดยทางสามีอ๋อได้ปรึกษาคุณหมอเรื่องการมีบุตรยากเพราะแต่งงานกันมาเจ็ดปีแล้วก็ยังไม่มีลูกด้วยกันสักทีหมอจึงแนะนำมาหลายวิธีโดยให้ทำจากขั้นตอนง่ายๆไปก่อนจนในที่สุดก็สำเร็จอ๋อกับสามีจะมีลูกด้วยกันนั้นทั้งคู่ก็เดินทางทำบุญไปทั่วเลยทีเดียวครับทั้งในและต่างประเทศหวังว่าจะมีลูกที่เคยสร้างบุญบารมีร่วมกันมาเกิดซึ่งตั้งแต่ที่มีน้องพอเพียงมาชีวิตครอบครัวก็ดูสดใสขึ้นมามากๆชีวิตในตอนนี้ของอ๋อนั้นบอกเลยครับว่าแฮปปี้มากๆดูแลสามีดูแลลูกชายมีเวลาว่างก็จะไปเที่ยวด้วยกันอย่างมีความสุขรวมไปถึงทริปทำบุญด้วยที่ตั้งแต่ยังไม่มีลูกจนตอนนี้มีลูกแล้วก็ยังชอบการทำบุญเป็นชีวิตจิตใจขอขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ